วันนี้จะมาชวนทำยำหัวหมูหรือยำหูหมูสูตรเวียดนาม อร่อยแซ่บจัดจ้าน ได้กลิ่นหอมของผักสมุนไพร เราไปดูวิธีการทำและวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ทันสามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะ วันนี้เอจะใช้หอมแขกแดงนะคะ หรือถ้าใครไม่มีหอมแขกแดงก็สามารถใช้หอมหัวเล็กของบ้านเราก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวเตรียมหั่นไว้เลยค่ะ ผักชีก็หั่นซอยให้ได้ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยผักแพรว พริกแดงหั่นซอย ใครชอบเผ็ดก็สามารถเพิ่มเติมมากกว่านี้ได้ค่ะ แล้วก็หูหมูนี่เอจะใช้หูหมูนะคะ ประมาณ 300-400 กรัม หั่นให้ได้ชิ้นประมาณนี้ พอดีคำค่ะ ถัดมามาถึงขั้นตอนการปรุงค่ะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ ตามด้วยมะนาว ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงนัว ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองจะให้น้ำยำของเรานั้นอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ พอคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่หูหมูลงไปค่ะ ตามด้วยผักทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราหั่นไว้ค่ะ ยำหัวหมูสูตรเวียดนามสูตรนี้นะคะ เขาจะเน้นการใส่ผักค่ะ เป็นผักสมุนไพรที่ช่วยให้กลิ่นหอมของยำนั้นมีรสชาติดีขึ้นค่ะ ในขณะที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราก็ลองชิมดูค่ะ เราชอบรสชาติแบบไหนก็ลองปรุงตามรสชาติที่เราชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็พร้อมตักเสิร์ฟใส่จาน หน้าตาน่าทานน้ำลายไหลแล้วค่ะ ลองชิมดูค่ะ หูหมูมีความหนึบๆกรุบๆ ทานเล่นอร่อยมากเลยค่ะ หรือว่าจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากที่จะนำไปลองทำทานเองที่บ้าน ก็ลองนำสูตรนี้ไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อย ทานเพลินเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ